ยนต์เรานะครับ อย่างเช่นผมตัวนี้ผมผูกกับรถของที่บริษัทไว้พี่เองนะครับ อันเนี้ยรถผมก็จะบอกว่าตอนนี้รถผมจอดอยู่ตรงไหนหน้าต่างเปิดไหม ระยะไมล์ตอนนี้ผมวิ่งเท่าไหร่แล้วนะครับ น้ำมันผมตอนนี้เหลือกี่ขีด ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้ต่อ นะครับ เรื่องของรถหรือว่าเรื่องของการสตาร์ทอะไรพวกนี้ผมก็สามารถสตาร์ทสั่งตรงนี้ได้ หรือว่าแม้กระทั่ง เราลืมกุญแจไว้ในรถนะครับกรณีรถล็อกฉุกเฉินโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราสามารถ ปลดล็อกผ่านแอป ปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ หรือว่าคนทางบ้านเอารถไปแล้วรถล็อก เราก็สามารถสั่งเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ การแจ้งต่างๆนะครับ อย่างเช่นที่ผมบอกว่าช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งงานใช้งานผ่านแอปได้นะครับ แล้วก็การเลือกศูนย์บริการที่อยู่ใกล้อย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปเลือกตรงนี้เลยเราไม่ต้องไปหาเบอร์โทรต่อไปนะครับ เราแค่โหลดแอปมาแล้วก็หาตรงนี้เลยว่าศูนย์บริการรถเรามันอยู่ตรงไหนบ้าง
ตรงไหนใกล้ที่สุดใช่ไหมครับ
ครับตำแหน่งใกล้ที่สุดแต่แนะนำให้เปิด GPS เปิดตำแหน่ง GPS นะครับมันก็จะหาได้ง่ายขึ้นก็คือมันจะรันจากศูนย์ที่อยู่ใกล้ที่สุดขึ้นมาให้นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยผมจะหาสถานีชาร์จผมเปิด ตรงนี้ขึ้นมานะครับ อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือของเรามันสามารถเลือกได้ว่า เรา เป็นผู้ให้บริการเราต้องการเรียกของตู้ชาร์จอะไรในแผนที่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมเลือกของเกตวอล นะครับเกตวอลก็คือตรงเนี้ย
อ๋อแปลว่าเขามองเห็นหมดเลยว่ามี
เขาทำเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรร่วมลงทุนร่วมพัฒนานะครับ ไม่ใช่แต่เกตวอลก็คืออย่าง EA E-Gate นะครับ
อืม
PEA อะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้
อ๋อแปลว่าเห็นทุกเจ้า
เห็นทุกเจ้าครับเห็นทุกเจ้าแล้วก็ประเภทเครื่องประเภทการชาร์จที่เราจะเลือก AC หรือ DC อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอย่างนี้ผมอยากเร็วผมก็เอา DC นะครับ ผมก็ให้ระบบมันยืนยันหาเนี่ยมันจะเจอขึ้นมาถ้าเราเปิด GPS
อืมเป็นเจอตู้เราเลยใช่ไหมครับ
เจอตู้ก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับจิ้มเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้มาว่าตอนเนี้ยสถานีที่ว่าอยู่ใกล้ ชื่อนี้นะอะไรนี่นะครับ ค่าบริการตัวนี้
ครับ
7.7 นะครับ ค่าบริการ
แล้วการชำระค่าบริการเขาชำระยังไงครับทีนี้
ก็ผ่านบัตรลูกค้านะครับผ่านบัตร
เครดิต บัตรเครดิตหรือเปล่า
ครับ แล้วแต่เราเลยนะครับผ่านบัตรเลยนะครับ
อ๋อ
อย่างเช่นตรงเนี้ยผมเลือกเป็นจองนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ย ตู้ระบบไฟอะไรมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่มันติดเรื่องของ EV low นะครับ EV low ก็คือ เราพยายามเลี่ยงของค่าบริการรายเดือน ต้องบอกว่าค่าบริการรายเดือน ซึ่งค่อนข้างจะสูง
ครับ
ซึ่งการไฟฟ้ากำหนดไว้ก็คือถ้าเกิดเราไม่อยู่ใน EV low อ่ะเราจะสามารถชาร์จตอนไหนก็ได้ แต่ว่าเราจะมีค่าบริการ รายเดือนที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเก็บนะ อยู่ประมาณ 15,000 บาท คือยังไม่ชาร์จอ่ะ
อืม
ต้องจ่ายแล้วให้การไฟฟ้า 15,000 บาท
เอ่อ จะ ได้ขายหรือไม่ได้ขายไม่รู้
ไม่รู้ต้องจ่ายแล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปทำในส่วนของ
แต่ต้องจ่ายอ๋อครับ
EV low ซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการตรงนั้นอยู่ ซึ่งตอนนี้
ครับ
สถานีนี้จะสามารถชาร์จได้ ใช้งานชั่วคราวก่อนก็คือช่วง4 ทุ่มถึง9 โมงเช้าแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
ส่วนถ้าเวลาทำการแบบเนี้ย ที่ไม่ใช่ off peak เขาเรียก off peak นะ
ครับ
เราชาร์จยังไม่ได้ เราจะไปชาร์จได้หลัง off peak เพราะว่าเราอยู่ในเงื่อนไข EV low นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูในส่วนของ การใช้งานนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นที่ผมบอกในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเกิดมันใช้งานได้เราก็เลือกการจองตรงนี้เข้าไปนะครับ ตามค่ารถไม่ได้ นะครับ เลือกเข้าไปนะครับ ถ้าเราจะเดินทางเราก็เลือก Google อะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้อยู่แล้วเราไม่ต้องไปเดินทางเราก็เลือกพวกนี้เข้าไปเลยนะครับตู้มันก็จะสามารถให้เราเข้าไปใช้งานได้ แต่ตรงนี้ก็คือตู้ก็ยังไม่พร้อมนะครับ ส่วนการเลือกชาร์จก็หัวก็มีสองตัว หัวชาร์จนะครับหัวชาร์จตัวนี้นะครับ ชาร์จตัวนี้ เขาเรียก CCS นะครับ ถ้ารถเข้าพร้อมกันกรณีตู้จ่าย120 กิโลวัตต์ ถ้ารถเข้าชาร์จพร้อมกันมันจะแบ่งจ่าย
อ๋อครึ่งครึ่ง
แต่ถ้ารถเข้าคันเดียวก็รับเต็มๆเลยนะครับ พยายามเช็คตรงนั้นดู นะครับ ส่วนหัวก็จะเป็นลักษณะเดี๋ยวผมแจ้งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อย่างที่เห็นในรถเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ มันจะมีสอง ฝาปิดตรงนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราต้องใช้สองหัวแบบเนี้ยก็คือชาร์จ fast charge แล้วนะครับ แต่ถ้าเราชาร์จแค่หัวชาร์จเดียว ตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีก็คือ AC ก็คือเลือกใช้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาตรงนี้ไป เสียบกับรถของเรา แล้วก็ run ระบบเข้าไป ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องเขาเรียกอะไรไฟช็อตเวลาหน้าฝนนะครับชาร์จเลยนะครับไม่ต้องกลัว มันมีระบบป้องกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ถ้ารถยังไม่ทำงาน หรือยังไม่มีการเชื่อมต่อกระแสไฟ มันจะไม่จ่ายกระแสไฟออกมาเลย นะครับ แล้วก็